มาจากชนะสงขาเวีนเพชรพาดคงต้องเข้าทําเสือแล้วครับมัดขวาลงไปเลยมิดบัญชีครับมัดขวาลงไปเลยครับลุกขวาโอลงเลยครับไหวไหมครับอย่างครับยังครับยังไม่ปิดบัญชีครับนี่แหละครับมาแล้วครับจบแน่ครับจบแน่ครับโอ้เรียบร้อยหรือเปล่าครับให้ลุ้นครับอีกครั้งครับลุกขึ้นมาครับยังแกว่งครั้งที่สองครับเจ็บ แปดชกต่อได้ครับอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวครับลุ้นครับจะรอดไม่รอดผ่านไม่ผ่านครับยกนี้ติดเกมแล้วครับหนึ่งเวลาครับเวลายังพอมีครับโอ้โหนี่รับตาเป็นชุดแล้วครับจบไม่จบครับจบไหมตัดล้มอีกทีเดียวเลิกนะครับแต่ผาตาไม่ต้องการติดเกมครับต้องการติดเกมครับล้มอีกทีเดียวเลิกกันอีกทีเดียวเลิกกันเลยครับชุดเดียวครับชุดเดียวชุดเดียวไม่เข้าเป้าครับ โอ้แล้วนี่ครับปิดไต้ดีครับปิดไต้ดีอ้าวครับแข้งซ้ายลเลาจะฟื้นครับลงไม่ลงครับโอ้โมนยีโมนยีเต็มทีเอาลงให้ได้ก่อนแล้วปิดเกมเลยเอาถ้าไม่ลงสนุกครับถ้าไม่ลงสนุกครับไม่ลงละมันเนี่ยสุดท้ายาครับสุดท้ายคนได้นับโดนนอกครับโอ้โห นี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับโดนโดนสงนับครับแต่ว่ากลับมานกครับ